สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ผมได้กล้วยไม้ป่าแท้จากภาคใต้ของเรามาอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมซึ่งหายากมากนะครับผมเขาขายต้นแบบเนี้ย เขาขายกันต้นละประมาณ 200-300 นะ ผมบอกตรงๆเพราะเป็นไม้ป่าแท้จากภาคใต้ มัจฉานุดอกสีม่วงนะครับผมมัจฉานุดอกสีม่วงนะครับผมม่วงชมพูรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปเลย เป็นไม้ป่าแท้จากภาคใต้แบบนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับผมแต่เราเอาไปปลูกแป๊บหนึ่งรวมกันเป็นกอแบบนี้มันก็สวย ผมยอมรับว่าผมได้มาแค่2กิโลได้มาน้อยมากนะครับผมเขาหาทั้งวันเขาได้ให้ผมแค่นี้ครับผมคือผมสั่งไปเป็น10โลผมก็ได้แค่นี้พุ่งไม้มันค่อนข้างหายากครับผม มัจฉานุสีม่วงชมพูนะครับผมตัวนี้เลย วันนี้เรามีแค่2กิโลนะครับผมจัดจำหน่ายนะครับผม1กิโล 1,500 บาทรวมส่ง1กิโล 1,500 บาทรวมส่ง ใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับมัจฉานุชมพูนะครับผมมีแค่นี้ครับผมมีแค่2กิโลนะ งานสดสวยนะครับผมเป็นงานมาจากจังหวัดยะลาของประเทศไทยเรานะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ใบสดสวยมากก็จะเล็กหน่อย แต่เอาไปประกบกันก็เป็นกอใหญ่เองเดี๋ยวเขาน้องเขาก็แตกหน่อกันขึ้นมาเขาเป็นไม้ป่ามานะครับผมที่สำคัญคือเป็นไม้ป่าแท้จากภาคใต้ที่ค่อนข้างหายากภูมิอากาศภาคใต้ทุกคนก็รู้ว่าแดดร้อนแล้วก็ฝนชุกเขาก็ยังสามารถดำรงชีวิตและเติบโตให้ดอก คือดอกสวยนะครับ ดอกจะสวยกว่านี้เยอะ ดอกจะสวยกว่าลำต้นและใหญ่กว่าลำต้นเยอะนะครับผมมัจฉานุภาคใต้นะ แบบนี้เลย1กิโล 1,500 บาทรวมส่งผมมีแค่2กิโลใครทันใครเร็วก็ได้นะครับผมสำหรับมัจฉานุภาคใต้ของเรานะ1กิโล 1,500 บาทรวมส่งมีบริการเก็บปลายทางโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับมัจฉานุภาคใต้ของเรานะ1กิโลได้เยอะพอสมควรนะครับผมมัน ผมขอขายเป็น อย่างละ1กิโลนะครับผม 1,500 บาทรวมส่งนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ